Cycle ต่อวินาที cycle per second เขาก็เลย เอาชื่อมิสเตอร์เฮิร์ตมาตั้งเป็นแทนคำว่า cycle per second ถ้าสมัยก่อนเราไปเจอสายอากาศของอเมริกาสมัยเก่าเนี่ยมันจะเป็น C ขีดทับ S cycle per second นั่นก็คือเฮิร์ตนะครับ Low band ก็จะประมาณนี้ High band ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ย่าน High band เนี่ย โซน ยี่สิบหก ใช้ ความถี่ย่าน สอง เมตร เปลี่ยนเป็น สอง จิก ติดต่อดาวเทียมโคจรสูง คนที่สร้างประวัติศาสตร์โซน ยี่สิบหก คืออาจารย์โจนี่แหละครับ เราไปเล่นประเทศที่ไม่มีกฎหมายรองรับคือประเทศลาว เห็นไหมประเทศลาวเนี่ยไปขออนุญาตถามว่าเล่นความถี่ไหนได้บ้าง เขาบอกว่าคุณอยากเล่นความถี่ไหน ที่เป็นของวิสมัครเล่นเล่นเลย โอ้โห ยิ่งกว่าสามล้อถูกหวยอะครับ เราไปเหมาโรงแรมข้างบนโรงแรมทั้งหมดดัดฟ้าตั้งสายอากาศเล่นกันเพลิดเพลินเลยครับ แต่ในประเทศไทย ยังโดนจำกัดด้วยข้อบังคับอยู่ มีคำถามยกมือถามได้ตลอดนะครับ สวนขึ้นมาเลยบอกตรงนี้น่าจะเป็นแบบนี้แบบนี้ เป็นการพูดคุยกัน เวลาผมพูดคนเดียวเนี่ย ผมกำลังพูดสิ่งที่ผมอยากพูด ไม่รู้คนฟังอยากฟังก็เปล่าเบื่อหมายพามเรื่องอะไรอะเพราะนั้นอยากถามก็ถามขึ้นมาได้เลย ยกมือถามเลยนะครับ อ่ะ เรามาดู คราวนี้ก็ประเภทการส่งละ Class of Emission ลักษณะการผสมคลื่น อันนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ ง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมด เราอย่าไปจำอันยากๆ เราจำอันที่ง่ายนิดเดียวนะครับ มันจะมี ที่จริงลักษณะของการผสมคลื่น Class of Emission เนี่ย มันมีทั้งหมดตั้งห้าตัว เจ็ดตัว มันมีอะไรเพิ่มมาอีกไม่รู้นะครับ แต่ว่า ลักษณะทั่วไปที่เขาใช้กันใช้แค่ สามตัวนะครับ อย่างเราซื้อเครื่องวิทยุมาเปิดกล่องมาปั๊บมันจะบอกเลยใช้อะไรได้บ้าง มันจะไม่บอกว่าใช้โหมด เอฟ เอ็ม ใช้โหมด sideband ไม่ใช่นะครับ มันจะขึ้นเป็น เอ หนึ่ง A เอ่อ เจ สาม อี อะไรแบบนี้ มันจะขึ้นเป็นเป็นตัวตัว ลักษณะการผสมคลื่นให้เราแทนนะครับ ตัวแรก first symbol หรือว่าสัญลักษณ์ตัวแรกคือประเภทของการผสมคลื่น ของคลื่นพาหะหลัก นะครับ ประเภทการผสมคลื่นของคลื่นพาหะหลัก ตัวที่สองนะครับ สัญลักษณ์ตัวที่สองคือลักษณะของสัญญาณที่เข้าไปผสมกับคลื่นพาหะหลัก ลักษณะของสัญญาณกับประเภทของการผสมคลื่นพาหะหลักคนละอันกันนะครับ ตัวที่สามคือข้อมูลที่เกาะคลื่นพาไป เมื่อก่อนผมจำง่ายๆเลยนะ ข้อมูล อ๋อ มันเกาะคลื่นพา คลื่นพาก็เหมือนหมา ข้อมูลก็เหมือนหมัด มันก็เกาะหลังหมาไป พอไปถึงไหนมันก็ดีดตัวออกมา ก็เอาเฉพาะข้อมูลมาปล่อยหมาวิ่งต่อ หมาก็เป็นพาหะ หมัดก็เป็นข้อมูลนะครับ จำง่ายๆ เรามาดูมันมีอะไรบ้าง นี่คือ ไอ้ง่ายนิดเดียวไอ้ที่ที่เหลือยากหมดไอ้นี้คือยากหมดนะครับมาดูโห A B C D F G H J K L M N P Q R V W X เยอะไหม โอ้เยอะมากๆเลยถ้ามาจำ A double side band B independent side band C vertical side band D โอ้โหกว่าจะจำหมดนี่ยากไหม ยากนะครับเราไม่ได้กำลังสอบเป็นช่างซ่อมวิทยุ เห็นไหมผมก็เลยตัดมาเหลือแค่นี้ ไอ้ที่มีในข้อสอบ ง่ายนิดเดียวคือมันมีแค่ A J F G มีแค่สี่ตัว ที่อยู่ในข้อสอบนะครับมีอยู่แค่ประมาณนี้ ค่า มันจะเป็น N N นี่ก็คือไม่มีการผสมขึ้นถ้ามา N ศูนย์ N ก็คือ ไม่มีการส่งอะไรนะครับ ค่า amplitude modulation ก็จะเป็น double side band คือ A single side band นะครับ full carrier reduce carrier suppress carrier full carrier จำง่ายๆเลยมันเป็นตัว H มันต้อง full carrier เพราะมันมีสองขา reduce carrier มีการลดขึ้นมาหาลงก็คือ R R ก็คือ reduce นะครับ ส่วน J suppress carrier J เนี่ยจะออกในข้อสอบนะครับ A ก็มีลักษณะการผสมคลื่น อ่านี่คือตัวแรกนะครับนี่คือสัญลักษณ์ตัวแรกประเภทของการผสมคลื่นของคลื่นพาหะหลัก F คือ frequency modulation frequency modulation ยังแบ่งออกเป็นเฟส พูดเรื่องเฟสนี้ เสริมให้นิดหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนบัญญัติคำว่าเฟส เมื่อคืนฟังยากมากเลยเฟดลง มันน่าจะแปลมาจากคำว่าเปรต ผมคิดเอาเองนะเพราะผมคิดไม่ออกว่ามันคืออะไรครับเฟดเฟดลง เฟดลงมากเลยเฟดลงทั้งคืนมันลงมาทำไมไม่รู้นะครับ แต่เฟดนี้คือการ ผสมคลื่นแบบ ความถี่นะครับ frequency modulation เห็นไหมไอ้ที่เหลือต้องไปจำไหม ไม่ต้องจำอะครับไม่มีในข้อสอบอันนี้ นะครับมันเยอะมากถ้าเราอยากรู้เราก็ศึกษาเพิ่มเติมหลังจากสอบผ่านแล้วค่อยไปเปิดอยากรู้จังเลยว่ามันมีอะไรบ้างแต่ตอนนี้ถ้าอยากสอบผ่านก็ดูแค่ สี่ตัวนี้ มันผสมยังไงมันคือตัวแรกมันคืออะไรคือลักษณะของ การผสม คลื่นพาหะมันคือลักษณะ การ modulate แบบ phase phase modulate นะครับมันคือ คลื่นพาหะแบบ suppress carrier ตัวที่สอง นะครับ ตัวที่สองคือลักษณะของสัญญาณที่เข้าไปผสมกับคลื่นพาหะหลัก ลักษณะของคลื่นสัญญาณถ้าศูนย์คือไม่มี หนึ่งคือแบบหนึ่งช่อง มีข้อมูลดิจิตอลด้วย สองคือหนึ่งช่อง มีข้อมูลดิจิตอลอันนี้ ใช้ subcarrier อันนี้ไม่ใช้ subcarrier สามก็คืออนาล็อก แค่นี้เองมันมีแค่หนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ไปออกข้อสอบว่ามันอาจจะถามว่าอันไหนสัญลักษณ์ตัวไหนคือประเภทของการผสมก็สัญลักษณ์ตัวที่สองหรือตัวกลางนี่นะครับตัวสำคัญคือตัวนี้ ประเภทของข้อมูล ที่ผสมกับคลื่นพาหะออกไปนะครับ A B C D E F แค่นี้พอแล้วเพราะมันจะมีแค่นี้นะครับ A คือการ รับวิทยุโดยการใช้หูฟัง ปกติหูนี่ผมใช้หลายประโยชน์หลายอย่างนะครับให้เมียดึงบ้าง ให้อะไร ฟัง การ การแยกเสียงรหัสมอสดีที่สุดคือหูนะครับ หูเวลาเรารับรหัสมอสมากันเป็นแบบหลายสิบประเทศหลายร้อยประเทศนี่ไอ้ที่แยกได้ดีที่สุดไม่ใช่เครื่องนะครับคือหู หนึ่งโทนเสียงต่างกันสองความเร็วต่างกันสามลายมือมันต่างกันโทนเสียงเดียวกันแต่ลายมือมันต่างกัน ช่วงเว้นช่วงอะไรต่างกันนะครับ การ ส่ง ข้อมูลโดยต้องโดยใช้หูฟัง ก็คือตัว A นะครับตัว B เหมือนกันเลยเทเลกราฟเหมือนกัน แต่ใช้เครื่องรับ ถอดรหัสโดยเครื่องนะครับเร็วมากเลยเกินหูมนุษย์ แต่ก็มีหูมนุษย์บางคนมันแปลกมากนะครับมีรัสเซียมันฟังที่ เจ็ดแปดสิบคำ เจ็ดแปดสิบคำคูณด้วยห้า ต่อวินาที มันฟังเป็น ฟังแบบออกทุกตัวอักษรความเร็วมากๆนะครับแต่อันนี้ ใช้เครื่องเป็นตัวถอดรหัสผมรับไม่ถึงนะครับผมรับได้ความเร็วแค่ประมาณสิบสี่คำต่อนาทีเท่านั้นเอง ตัวที่สาม เอ้ยตัวที่สาม ภาพนิ่งหรือว่าส่งแฟกซ์นะครับ ตัว C ตัวที่สี่ Data นะครับ เช่นการ สื่อสารระยะไกลหรือ รีโมทคอนโทรล รีโมทคอนโทรลแบบกด รีโมทด้วยความถี่วิทยุนะครับ จะเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวนี้ ตัวที่สี่ R telephone อันนี้เสียงพูดแล้วครับ เสียงพูดตัวสุดท้ายตัว F ภาพเคลื่อนไหวนะครับ สัญญาณภาพ television ส่งภาพเคลื่อนไหวระยะไกลนะ A B C D E F จำแค่นี้ก็ได้หมดแล้วครับ A รหัสมอร์ส B รหัสมอร์สที่ใช้เครื่องรับ C Fax D Data E เสียง F โทรภาพนะครับ ที วี A B C D E F ครบเลย คราวนี้คุณจะไปผสมยังไงก็นึกออกแล้วครับ แล้วก็ที่กำหนดมาเลย ก็จะมีประมาณ เอ หนึ่ง เอ Morse code นะครับ เอ หนึ่ง เอ นี้ในเครื่องวิทยุย่าน เอ เวลาเราซื้อมามันเขียนเลยต้องมี เอ หนึ่ง เอ Continue Wave การสื่อสารรหัสมอร์สนะครับ เอ สาม อี เป็น เอ เอ็ม การส่งเสียงแบบ เอ เอ็ม นะครับ ส่วนใหญ่ใช้ในย่าน V เอ สาม เอฟ Slow Scan ที วี เพราะฉะนั้น Slow Scan ที วี เนี่ย ถ้าจะส่งส่งผสมแบบ Amplitude Modulation ก็จะเป็น A ถ้าส่งแบบ F ได้ไหม ส่งแบบ F ก็ได้ Frequency Modulation ก็จะเป็น F สาม F เราไปดูตัวสุดท้ายอย่างเขาถามว่าอันไหนคือ Slow Scan ที วี ไปดูตัวสุดท้ายว่าอันไหนมันเป็นชนิดข้อมูลที่มันส่งออกไปนะครับ เอฟ หนึ่ง บี อ่าเป็น อาร์ ที ที วาย Frequency Shift Keying นะครับ ถ้าเป็น เอ เอส เอฟ เค หรือ Audio Frequency Shift Keying นี้จะเป็น เอฟ สอง บี Packet Radio เอฟ เอ็ม เห็นไหม เอฟ สาม อี ถามว่าความถี่ข้อไหนให้ใช้โหมด เอฟ สาม อี เมื่อกี้เราเห็น เอฟ สาม อี อยู่ในความถี่อันไหน เรากำลังพูดถึงการสอบขั้นกลางนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความถี่ย่าน เอช เอฟ ความถี่ข้อไหนที่มีส่ง เอฟ สาม อี มีอันเดียวเลย สิบ เมตรใช่ไหม ยี่สิบแปด เมกะเฮิรตซ์ที่มีส่งโหมด เอฟ เอ็ม นะครับคำถามเขาก็จะถามมันเนี้ยถามลักษณะ อันไหนที่ให้ส่งเฉพาะ เอ หนึ่ง เอ ความถี่ไหนให้ส่งเฉพาะ เอ หนึ่ง เอ มาคิดความถี่ไหน อ๋อ สามสิบ เมตร หรือ สิบ เมกะเฮิรตซ์มันส่งรหัสมอสมันห้ามส่ง sideband นะครับจำได้หมดเลย ไอ้ เจ สาม อี นี่ก็ single sideband นะครับ มีติดอยู่ที่กล่องเครื่องวิทยุเหมือนกัน แล้วทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ในข้อสอบ ไม่ต้องไปจำทีละข้อทีละข้อเยอะมากๆเลยจำทีข้อจำมากๆสับสนนะครับ สับกันไปสับกันมาคราวนี้ก็ส่งโทรภาพ เอฟ สาม อี ส่งรหัสมอส เอฟ สอง ดี ไปนู่นเลยก็คราวนี้ก็จะเพี้ยนไปเรื่อยนะครับ เราจำได้แค่นี้ก็จะจำไม่ว่าจะสลับข้อมายังไง อันไหนคือการส่ง slow scan ที วี ถ้ามี สองตัวดูเลย อันไหนที่มันลงท้ายด้วย F เหมือนกัน อันไหนคือการส่งแฟกซ์ดูเลยตัวไหนที่มันลงท้ายด้วย C ดูข้อมูลที่ส่งออกไป information หรือว่าข้อมูลที่มันส่งออกไปกับคลื่นพานะครับ อ้าว หมดหมดข้อหนึ่งเอาง่ายๆ <laughs> ทีนี้ ข้อหนึ่งเนี่ยมันจะมีบางอันที่ผมไม่เอาลง เพราะว่ามันจะเป็นข้อกฎหมายอะไรมันมีแค่ประมาณสี่ข้อมั่งหกซึ่งนิดเดียวนะครับ เราจำก็ได้ แต่หลักๆแล้วจะมีประมาณนี้ครับ มันยังดีนะ ถ้าสมัยก่อนมีบทลงโทษนะครับ บทลงโทษ มีความถี่ข้อไหนไม่ต้องขออนุญาตใช้ก็มีนะครับ ข้อสอบขั้นกลางสมัยก่อน เป็นความถี่ของอะไร ความถี่ที่ใช้กับวิทยุบังคับรถ ไม่เกี่ยวกับวิทยุสมัครเล่นเลยนะครับ แต่มาออกข้อสอบ อย่างนั้นก็มี แต่อันนี้นี่ ข้อสอบที่เราเห็นอยู่เนี่ย คือข้อสอบจริงๆที่สามารถอ้างอิงได้เลย มาจากข้อนี้ข้อนี้ได้เลยนะครับ เหมือนข้อสอบของทางอเมริกา มีใครจะถามไหมครับ บทที่หนึ่งยกมือ ที่จริงผมมีเวลาแค่สิบห้านาทีเนี่ย ใช้เวลาตรงมากๆเลยนะครับ เพราะผมกำลังจะไปสู่บทที่สอง บทที่สองก็มันนะครับ บท คิว โค้ด นี่จะมันมากๆเลย ไม่มีคำถามนะครับ เพราะเดี๋ยววิทยากรท่านอื่นรออยู่แบบรอนานแล้วเดี๋ยวก็กลับก่อน เพราะว่าผมพูดนาน ผมเป็นคนที่ชอบพูด อยู่บ้านเป็นคนฟังมากนะครับ พอออกนอกบ้านก็เลยพูดมาก <laughs> เรามาดูบทที่สอง รหัส Q code โคตรเยอะเลยนะครับ Q code นี่มันมีตั้งแต่ คิว อาร์ เอ คิว เอ ถึง คิว แซด เลยนะครับ ถ้าจะศึกษากันจริงๆ และก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ใช้ Q code เยอะที่สุด มาคุยกันต่อนะครับ มาเรื่อง Q code อย่างที่บอกนะครับ Q code เนี่ยวัตถุประสงค์ออกมาเพื่อเป็นคำถามและคำตอบ เพื่อใช้กับรหัสมอร์ส เพื่อย่อ คำพูดที่ มันมากมายอะไรออกไป เพราะนั้นเวลาเราอ่านข้อสอบเนี่ยมันเป็นมารยาทพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ใช้ในคำถาม คำตอบใช้ให้น้อยที่สุด แบบเขาจะบอกว่า face to face หรือว่าใช้เสียงพูดพูดกันเนี่ยมันชัดอยู่แล้วไม่ต้องไปใช้ Q code ชื่ออะไรอยู่ที่ไหน ไม่ต้องไปแบบไปย่อเป็น Q code ขอทราบคอไซหน่อยมาถามผม คิว อาร์ เอ งงตั้งนานมันคืออะไร คิว อาร์ เอ ต้องถามกลับว่า มันแปลว่าอะไรนะครับ ก็บอกแล้วว่าคนไทยเนี่ยใช้ Q code เยอะมากๆ จริงๆแล้วภาษาไทยเนี่ยงดงามอยู่แล้วสั้นกระชับ โดยเฉพาะภาษาทางใต้นี่คุณไม่ต้องไปใช้ Q code หรอก ย่อยิ่งกว่า Q code อีกนะครับในรัฐ จบแล้ว คือไปไหนไปตลาดจบเลยไม่ต้องถาม อยู่ที่ไหน คิว ที เอช คิว อาร์ ดี นี่ Q เยอะมากๆเลยที่ที่ทำไว้แดงๆนั่นคือไอ้ที่มีอยู่ในข้อสอบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะจำง่ายๆก็ขยายออกมาหน่อยสำหรับ สำหรับตัวเองนะครับผู้สูงวัยจะได้เห็นชัดๆ คิว อาร์ ดี ใช้กันเยอะมากๆเลยนี่ถ้าให้ขั้นขั้นต้นบ้านเรามาสอบนี่ผ่านหมดเลย Q code ที่ออกเนี่ยมีหมดเลยนะครับ คิว อาร์ ดี เขาใช้ในคำถามนะครับจะเดินทางไปที่ไหน ยังไงนะครับ คิว อาร์ แอล คิว อาร์ แอล นี่มีคนมาใช้กันไหม ผมรู้สึกว่าเคยได้ยินนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ขับ เป็นคนประหลาดนะครับบริษัทจ้างมาขับรถเที่ยวทั่วประเทศ ผมจะขับรถโผล่ไปนั่นไปนี่ คิว อาร์ แอล ส่วนใหญ่ใช้กับรหัสมอสก่อนที่เราจะออกอากาศเราจะต้องเคาะออกไปกันว่า คิว อาร์ แอล question mark คิว อาร์ แอล question mark คือความถี่ว่างหรือเปล่าครับ มันย่อมากๆดาดาดิดาดิดาดิดิดาดิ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 ดาดาดิดิ ฟังสักครู่อ่าเงียบแน่นอนเลยก็ไล่ยาวเลยนะครับ คิว อาร์ แอล คือความถี่ว่างหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า ว่างไหม คิว อาร์ เอ่ออะไรนะ คิว ที อาร์ ใดท่านจะมี คิว อาร์ แอล อะไรมันจะมาพูดทำไมว่ากูต้องมานั่งแปลมันแปลว่าอะไรเนี่ย
พี่ชุน คิว ที อาร์ ใดพี่ชุนจะ Q จะไม่ คิว อาร์ แอล แล้วก็ช่วย คิว อาร์ ดี มาแถวแถวนี้หน่อย
คือเวลาพูด Q code มากๆแล้วนี่ ต้องมานั่งถอดโค้ดนี่นี่ถือว่าเป็นการทรมานคนแก่นะครับ คิว อาร์ เอ็ม จำง่ายๆเลย คิว อาร์ เอ็ม เนี่ย คือการรบกวนจากการกระทำของมนุษย์หรือแมนนะครับ
อย่างเงี้ยเป็น คิว อาร์ เอ็ม
การรบกวนนี่คือ คิว อาร์ เอ็ม คิว อาร์ เอ็น คือ natural หรือว่าธรรมชาติการรบกวนจากธรรมชาติ วิธีจำง่ายๆข้อใดคือการรบกวนจาก ความถี่ข้างเคียงอะไรแบบนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ เอ็ม ข้อใดคือการรบกวนจากประจุไฟฟ้าจากธรรมชาติ คิว อาร์ เอ็น นะครับจำตัวท้ายมันง่ายๆเลย คิว อาร์ โอ โอ้นี่ก็ง่าย คิว อาร์ โอ ก็เพิ่มกำลังส่ง คิว อาร์ พี ก็ลดกำลังส่ง นะครับกำลังส่งต่ำ ลดกำลังส่งนะครับถามว่าอย่าง คิว อาร์ โอ บ้านเรานี่ คิว อาร์ โอ มาเท่าไหร่ คิว อาร์ โอ ของเราต้องเท่าไหร่ ห้าสิบวัตต์ขอโทษนะครับร้อยวัตต์ร้อยวัตต์ของขั้นกลางนี่คือ barefoot หรือว่า มันไม่ได้เรียกว่า คิว อาร์ โอ คิว อาร์ โอ มันต้องห้าร้อยวัตต์ หนึ่ง เค หนึ่งจุดห้า เค สอง เค ไปนู่นนะครับ คิว อาร์ โอ คือการเพิ่มกำลังส่ง คิว อาร์ พี คือลดกำลังส่ง หรือว่าสถานีกำลังส่งต่ำนะ
แบ barefoot แปลว่าอะไรอะพี่พี่ชุน barefoot แปลว่าอะไร
แม่พูดก็คือตีนเปล่า
อ๋อส่งเวลาส่งนี่
Barefoot แปลว่าตีนเปล่านะครับ คือมันเป็นศัพท์ที่ใช้ในการสื่อสารย่าน เอช เอฟ เนี่ย ถ้าเราเข้าถามเราว่า คุณมีก้ามไหมมีอะไรบอกไม่ได้เหมือนก้าม arm barefoot ก็คือฉันมาเท้าเปล่ามาคือเครื่องมีเท่าไหร่ก็ส่งไปแค่นั้น
อ๋อนึกว่าถอดรองเท้าส่ง
นะครับ ถอดรองเท้า <laughs> นะครับ แล้วก็ จำง่ายๆนะครับ คิว อาร์ เอ็ม นี่การรบกวนจาก man คิว อาร์ เอ็น นี่การรบกวนจากธรรมชาติ natural over less power คิว อาร์ quick ส่งเร็วขึ้น ส่งช้าลง คิว อาร์ เอส slow นะครับ quick slow ส่งเร็วขึ้นได้ไหม เล่นรหัสมอสอยู่ดี มันมา คิว อาร์ คิว มึงส่งเร็วขึ้นได้ไหม มึงส่งมาเท่านี้กูรำคาญหู ไม่เชื่อ ลองให้คนที่เล่นรหัสมอสที่ เก่งๆนะครับ เขาไปนั่งฟัง ห้า คำต่อนาทีเนี่ยเขาจะบอกว่า ห้า word per minute is not code ห้า คำต่อนาทีมันไม่ใช่โค้ด มันเป็นสัญญาณอะไรที่มันยานแอะแอะมาฟังแล้ว โอ้โห หลับไปสองตื่น มันยังส่งไม่ถึง หนึ่งตัวอักษรเลยนะครับ เขาก็จะส่ง คิว อาร์ คิว ส่งเร็วขึ้นหน่อยได้ไหม ฟังแล้วมันคันหู หรือว่าส่งเร็วไปนะ ส่งช้าลงหน่อย คิว อาร์ เอส slow auto
ส่ง ส่งไม่ได้มันทำได้แค่นี้
คิว อาร์อาร์ ความสามารถมีขึ้นนี้นะครับ
ไม่อาจ คิว อาร์ Quick
Q code นี้วัตถุประสงค์คือใช้กับรหัสมอสเป็นหลักนะครับจำไว้ คิว อาร์ วี เวลาจะส่งรหัสมอส วี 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 นะครับ ดีดีดีดา ดีดีดีดา ดีดีคือฉันพร้อมแล้ว คิว อาร์ วี พร้อมที่จะส่ง มี contest บางอย่างการแข่งขันบางอย่าง ถ้าเขาขอ คะแนนจากเรา ขอตัว multiply จากเรา เราก็จะถาม คิว อาร์ วี question mark ถ้าเขาส่งคำว่า Roger ส่งตัว R มา แสดงว่าเขาพร้อมแล้ว เราเรียกว่าแลก คิว ที ซี นะครับ เป็น Work all Europe Work all Europe เนี่ย เวลาเขาขอมาปั๊บ ถ้าเรามี มีให้เขา สิบ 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 คอ เขาจะขอ time ขออะไร ขอเวลา เขาก็จะอย่างเงี้ย เราก็จะถาม คิว อาร์ วี question mark คือคุณพร้อมแล้วยัง ถ้าคุณพร้อมเราก็ส่งไปส่งไป ถ้าเขาดิดาดิดก็คืออ่าเขารับแล้ว เราก็ส่งตัวต่อไป ส่งเวลาส่งคอ ส่งเวลาส่งคอส่ง run number เขาเรียกว่า คิว ที ซี นั่นคือถ้าเราเข้าไปเล่นแล้วเราก็จะเจอโค้ดประมาณเนี้ยโค้ดที่ออกในข้อสอบ คิว อาร์ ก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ นี่ผมคัดออกมาที่มันอยู่ในข้อสอบก็จะมีอยู่ประมาณนี้ คิว อาร์ แซด ใครเรียกฉัน เรียกใครก็ได้ คิว อาร์ แซด Echo two zero Hotel Hotel Kilo คือใครได้ยินตอบด้วยจาก Echo two zero Hotel Hotel Kilo คิว อาร์ แซด คือเป็นคำถามก็ได้เป็นคำตอบก็ได้ นั่นคือวัตถุประสงค์ของ Q code นะครับ อ่ะคราวนี้มา เอ๊ะมันเดี๋ยวนะครับผมสงสัยว่าผมไปลบไอ้ตัว ไอ้นั้นออกแล้ว มันจะมี คิว ที อาร์ มี Q อะไรด้วยมันมันหายไปไหนไม่รู้นะครับ คิว ที อาร์ คิว ที อาร์ ก็มีในข้อสอบนะครับ คิว ที อาร์ หมายถึงว่า เอ่อเรือจะมาถึงเมื่อไหร่อะไรจะมาถึงเมื่อไหร่เขาไม่ได้ใช้กันโดยทั่วไป การเล่นรหัสมอร์สระหว่างประเทศไม่มีใครส่งคำว่า คิว ที อาร์ question mark นะครับ เพราะเราจะรู้กันเลยโดยปริยายว่า อย่าง อังกฤษเรียกเข้ามา อังกฤษเรียกเข้ามาตอนนี้อ่าเราตอนนี้เรากี่โมงเราก็จะ เราเร็วกว่าเขาเจ็ดชั่วโมงนะครับเราจะรู้เลยว่าเราจะทักเขาว่ายังไง ถ้าไม่งั้น เราก็จะกลายเป็นถ้าเราไปถามเขามากๆเราจะกลายเป็นลิด ไม่ใช่ลิดกินแบ็กนะครับลิดคือ poor operator หรือว่า ไอ้ห่วยนะครับก็ด่ากันโหมึงนี่มึงไม่ได้รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยมึงจะมาถามเวลากูมาถาม คิว ที อาร์ ก็เช่นมาร์คเขาจะรู้กันโดยปริยายนะครับเวลาไปเล่นย่าน เอช เอฟ อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวย่อ เรามาดูตัวย่อ about เอ อาร์ end of message คือจบข้อความ จบข้อความไม่ใช่ end of contact นะครับ M end of message เนี่ยก็คือจบข้อความแล้วดิดาดิดาดิ ดาดิดา ดิดาดิดาดิจบข้อความแล้ว ค่าดาดิดาก็คือ K K ก็คือใครตอบมา ถ้าเรา ซี คิว ซี คิว จาก Echo to Zero เอช เอช เค ดิดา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  ก็คือ จบข้อความแล้วใครก็ได้ตอบมาด้วย ทำไมต้องส่งดิดาดิดาดิทำไมต้องส่ง เอ อาร์ เพราะว่าเวลาเราส่งรหัสมอสเนี่ยพอลงท้ายด้วย K ปั๊บเนี่ยเขาจะเรียกเราเข้ามาเลยแล้วเขาก็จะรับผมเป็น Echo to Zero Hotel Hotel กิโลกูหายไปไหน กิโลมันกลายเป็น มันกลายเป็นตัวนี้นะครับกลายเป็นเหมือนกับเนี่ย แจ้งคู่สถานีให้ เปลี่ยนส่ง
อ๋อ
คือเปลี่ยนส่งเข้ามา
ก็เลย ของพี่ชุนก็เลยกลายเป็น Echo two zero Hotel Hotel Over
to zero Hotel Hotel เปลี่ยนส่ง R over เลยนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs> Hotel Hotel เปลี่ยน
เวลาผมส่งผมก็จะส่ง เอ อาร์ ต่อท้ายคือ end of message แล้วแล้วค่อยไปส่ง K คือใครได้ยินตอบกลับมาก็ได้นะครับ แต่ถ้า เค เอ็น ดาดิดาดาดิเฉพาะคนที่เราติดต่อเท่านั้นนะครับ อย่างกำลังติดต่อกับ เจ เอ วัน เอ เอ อยู่ เราถ้าเราดาดิดาก็ได้แต่ถ้าเราดาดิดาดาดิก็คือ เจ วัน เอ เอ ตอบเข้ามาด้วย ก็คือเฉพาะคนที่ติดต่อกับเรา
เหมือนกับขาน call sign อย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนกับขาน call sign
Echo Two Zero Hotel Hotel Kilo จาก Hotel Sierra One Alpha Sierra Charlie อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกับเราแต่ว่าอันนี้คือรหัสมอสมันย่อไงเพราะนั้น เค เอ็น เฉพาะคู่สถานีที่กำลังติดต่อกัน K นี้ เปิดทั่วไปใครก็ได้ตอบเข้ามาได้นะครับ บี โฟร์ บี ที บี ที นี่จำง่ายๆเลย between ระหว่างคำตัวแยกระหว่างคำ บี ที ก็คือ between นี่ก็ดาดิดิดิดา ดาดิดิดาคือเหมือนกับเราเว้นวรรคอะ ส่งข้อความให้คู่ฐานีดิดิดิดาดาดิดิดาดาดิดิดาดิดาดาดิดาดิดาดิดิดา ฟังทันไหมเนี่ย <laughs> มี
คิวอาร์ เอส
<laughs> คือเวลาเราส่งปั๊บข้อความติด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 กันเราก็เว้นวรรคนะครับ บี ที คือการเว้นวรรคเชิญครับ ครับส่งส่งไปพอเขาดูพอเขาได้ยินดาดีดีดีดาเขาก็จะรู้อ้อเราเว้นวรรคเฉยๆนะครับคือการเว้นวรรค
อ๋อ มันหมายความว่าวรรคใช่ไหมคะ
คือการเว้นวรรค
บีที แปลว่าวรรค
ครับ
อ๋อ
คือการเว้นวรรคระหว่างข้อความเฉยไม่ต้องไปจด คือเวลาสแตมป์ฮาร์ดหรือว่าฟังฟังคือฟังปั๊บรู้เลยว่ากำลังคุยอะไรเนี่ยหรือว่าถ้าเราจด เราจดอย่างเขาส่งมา antenna ความสูงเท่าไหร่ antenna ชนิดอะไรพอเขา บี ที ปั๊บเราไม่ต้องจด บี ที คือการเว้นวรรค นะครับคือการเว้นวรรคข้อความไม่เฉยเว้นช่องว่าง
เช่นบอกว่าจะไปกรุงเทพวรรคพรุ่งนี้ ก็คือจะไปกรุงเทพ บี ที พรุ่งนี้งั้นใช่ไหมคะ
ครับก็คือเว้นวรรคระหว่างข้อความไม่เฉยนะครับ ส่วน ซี แอล คือปิดสถานี close station หรือว่า อย่างเรากำลังเล่นอยู่ คนแทรกเข้ามาดาดิดาดิดิดาดิดิ เขาถามว่าคือ เวลาเราโดน pile up หรือว่าโดนคนลุมมากๆเนี่ยเราไม่มีเวลาขอดไม่มีเวลาขาน call sign เราก็จะ เราก็จะ report คนที่เรารับได้ตลอดเวลาจะมีคนถามเราว่าคอ call sign คุณอะอะไร อยากติดต่อ คุณคือใครฉันเคยติดต่อแล้วยังเขาก็จะเรียก ดาดิดาดิดิดาดิดิคือเขาจะถามคอเราเพราะฉะนั้นคำว่า ซี แอล เนี่ยเป็น close ก็ได้
อ๋อถามสัญญาณเรียกขานก็ได้
ถามสัญญาณเรียกขานก็ได้ your call นะครับคือไม่ต้องไปเคาะครบ C A L L เคาะแค่คำว่า ซี แอล ก็รู้แล้วว่าเขาถามคอเรา เดอกระจากนะครับ and Greenwich time ปกติถ้าเราบันทึกลงใน logbook นะครับเราจะลงเวลา ยู ที ซี จะห่างเราเจ็ดชั่วโมง ยู ที ซี กับ จี เอ็ม ที นี่คือเวลาเดียวกันนะครับเวลากรีนิช จะห่างเราเจ็ดชั่วโมงจะอยู่ที่ ยุโรปอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับก็คือ เราเร็วกว่าเขาเจ็ดชั่วโมงเพราะเราอยู่ทิศตะวันออก ลิสก็พอโอเปอเรเตอร์นะครับไอ้ห่วย
ลิศแปลว่าคนส่งลิศใจร้าย หาว่าเราแย่
<laughs> คือเขากำลังติดต่อกันอยู่ดีๆเข้าไปสอบถามเขาว่า คือกำลังส่งข่าวสารกันอยู่กำลังมีเรื่องเร่งด่วนขอทดสอบสัญญาณนั่นแหละเขาเรียกไอ้ลิส <laughs> ติดต่อเบรกเบรกเบรกทำไมครับทดสอบสัญญาณหน่อยรับผมได้เท่าไหร่โอ้โห เขากำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วเอาไม้ขานมาแหย่เนี่ยนะ นั่นถือว่าเป็นลิสได้นะครับ เอ็น อาร์ number หรือว่า near ก็ได้กำลังเล่น contest ถ้าเขาถาม เอ็น อาร์ เอ็น อาร์ ก็คือ ส่งหมายเลขมาให้ใหม่หน่อยหมายเลขลำดับที่เท่าไหร่นะครับ เอ็น อาร์ โอ เอ็ม โอ เอ็ม แปลว่าอะไร ประเทศไทยมาแปลกันหน้าตาเฉยเลยพ่อ โอ เอ็ม แปลว่าไอ้แก่นะครับ เหมือน โอ แอล แปลว่า นางแก่มากับใครมากับนางแก่มากับ โอ แอล โอ แอล ไม่มีใน วิทยุสมัครเล่นเพราะวิทยุสมัครเล่นให้เกียรติสุภาพสตรี สุภาพสตรีจะต้องเป็น Young Lady หรือว่า Extra Young Lady เท่านั้น จะต้องเป็น เอ็กซ์ วาย แอล หรือเป็น วาย แอล เท่านั้นไม่มี โอ แอล นะครับ